นนะคะมองตามเส้นที่เขาแบ่งเลนค่ะ ไม่มีที่ไหนเท่าบ้านเราแล้วนะคะตัดอินเดียทิ้งไปนะบ้านเราเนี่ยเส้นแบ่งเลนสุดยอดแล้วมีทั้งรอยต่อถนนตะเข็บนู่นนี่นั่นมาประสานกัน จนกลายเป็นถนนที่บรรพบุรุษเราสู้มาให้เราใช้ทุกวันนี้ค่ะ
น้ำตาจะไหล
ใช่ ฝาท่อก็งัดขึ้นงัดลงได้ล้อก็สามารถลงไปได้เหมือนกันนะคะ
เออเออ
ข้างหน้าเราติดไฟแดงประมาณกี่วินาทีดีคะ
ห้าสิบ
ตัดแป๊บหนึ่งเก้าสิบกว่าวิบอกห้าสิบ
เอาเก้าสิบเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าติดไฟแดงนะคะที่ตัวเลขสีแดงๆมากกว่าสิบห้าวินะเราจะขายังไงดีนะคะ เวลาหยุดนะถ้ารู้สึกว่าแนวที่ปัดน้ำฝนเราเริ่มจะบังล้อหลังเขาแล้วค่ะเราเตรียมหยุดรถได้เลย เพราะฉะนั้นห้ามไปตามเขานะคะเราต้องยึดที่จะตรงไปให้ได้
ดี
อืมนี่นี่เขาเรียกว่าจี้นะคะไปสิเร็วนี้ ไปตามบล็อกตัวเองนะคะแล้วก็อย่าคิดว่าคันข้างหน้าจะไปตามบล็อกนะ วงเวียนทุกที่ในเมืองไทยโหดที่สุดแล้วนะคะ
ใช่
เพราะทุกคนไม่อยู่ในกฎค่ะเออมองมิซูคันนี้ไว้ เนี่ยเห็นตามบล็อกเราไหมแล้วก็โค้งนะคะอย่าออกนะเพราะเส้นนี้ยังไม่ให้ออก พอเราจะออกต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะ ไม่ต้องสนใจเสียงแตรนะคะอืม อย่าไปแทรกกับคันนี้นะคะค่อยๆไปค่ะระวังคันนี้ค่ะไปทางขวาอีกค่ะ อันนี้ยากอันนี้ยากข้างหลังก็รถบรรทุกนะคะอ่าแล้วมองเนี่ยค่ะเลนรถบัสไว้เข้าแค่เลนรถบัสให้คันนี้เติมเข้ามาด้วยนะคะแล้วมองรถบัสไว้เออ ถ้าต่างประเทศในคลิปเราเห็นวงเวียนงงแบบนี้ไหม
งง
อืมนี่แหละแต่เขาให้ทางกันมากกว่าเราไหมคะ
ใช่
ใช่ ถ้าเราอยากเปลี่ยนไปเลนขวาตรงเนี้ยเราไปได้ไหมคะ
เออไปได้ตรงตรงเนี้ยไอ้นี้ไม่ได้ละ
อืม อ่าโอเคมันเป็นเส้นประหรือเส้นทึบคะ
เป็นทึบค่ะ
แถวนี้จำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้า
ข้างหน้าเป็นแยกที่มีไฟแดงไหมคะ
มีค่ะ
แล้วไฟแดงทำงานไหมคะ
ไม่ทำ
รูปรั้วในป้ายเหลืองตรงร่มแดงนี้บอกให้เราทราบว่าไงคะ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า สาม
Google Map ก็จะฟัง เราตรง ต่อไปเรื่อยๆนะคะทางนี้ตรงไปได้ไหมชะลอด้วยนะแต่เบรกด้วยนะระวังรถนะคะมองตรงไปค่ะ เปลี่ยนไปเลนซ้ายหนึ่งเลนนะคะเพราะถ้าเราตรงไปอะค่ะ ตรงนี้คอยเราตรงไปได้ไหม
ตรง
เนี่ยตรงไปเลย มอเตอร์ไซค์ก็ตรงไปได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวตรงไปด้วยนะคะ ระวังทางซ้ายด้วยนะ บางทีเขาก็ไม่รอเราอะค่ะเพราะเขาไม่คิดว่าเราจะมาถ้าแบ่งเส้นแบ่งเลนด้วยเส้นสีเหลืองรถขับสวนเลนกันได้ค่ะแต่ถ้าแบ่งด้วยเส้นสีขาวเป็นทางวันเวย์ที่มีหลายเลน
เช่น
นี่ก็บอกแล้วนะคะแต่รูปรั้วเมื่อกี้ตรงพื้นเหลืองก็คือข้างหน้าเป็นทางรถไฟแบบมีเครื่องกั้นนะคะตอนโค้งอย่าจ้องรถสวนนะเราไม่เคยขับรถสวนเลนกับใครมาก่อนนะคะ เออแล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมาแล้วมองตรงมองขวามองป้ายแดงไว้แล้วใช้คันเร่งไปเรื่อยๆค่ะปล่อยเบรกขึ้นมานะคะ ข้างหลังไม่กลางแฟลปมานะคะเป็นรถบรรทุกนะคะ เออ แล้วพอจะโค้งนะคะ ยกคันเร่งอย่างเดียวค่ะ อืม ไม่ต้องใช้พวงมาลัยเยอะค่ะ หาป้ายแดงให้เจอค่ะ อย่าไปกินเลนเขาค่ะ กลับมาค่ะ กลับมา แล้วมองป้ายแดงไว้ แล้วใช้คันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ แยกข้างหน้าไปเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเลี้ยวขวากัน ตรงนี้โหดมาก เป็นแยกวัดใจไม่มีไฟแดงนะคะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าสาม แล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
นี่คืออะไรคะ
โหดจริง
มาผิดทางไปทางนี้ดีกว่า
โหดจริง
อืม ดูขวาดูซ้ายนะคะ ซ้ายลุกก็มาทางนู้นได้ด้วย แล้วก็ไปตามป้ายแดงคันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปค่ะ เรามองตามป้ายแดงไว้ ไม่ต้องใช้เยอะนะพวงมาลัย แล้วก็มองป้ายแดงค่ะ จ้องแค่ป้ายเขาแล้วเราจะรอดค่ะ อย่าไปจ้องอย่างอื่น มองป้ายแดงเขาไว้ ข้างหน้าเป็นโค้งขวานะ ก็มองตามป้ายแดงอะค่ะ อย่าจ้องรถสวนเด็ดขาด มองตรงมองหาป้ายแดงค่ะ พวงมาลัยค่อยๆใช้นะให้เราเห็นทางก่อน แล้วจ้องป้ายแดงไว้เลยค่ะ เออ ดูป้ายเขาไว้แล้วเราจะรอด เดี๋ยวมือมันจะมาเอง นั่นแหละถูกต้องค่ะ จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราตรงข้ามสะพานไปเลยก็จะง่ายนะคะ แต่เราจะได้เห็นไทยสไตล์ไงคะ เลนเขาตันไหมคะมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า
ตัน
เออ นี่แหละ ก็ต้องเว้นไว้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถนนอย่าคิดว่าไปได้ เห็นไหมเมื่อกี้มาผิดทางไม่เลี้ยวแล้วก็อ้อมไปทางนู้นเลย
โอ้ยอ้อมเลย
ไม่เป็นไรรถมีประกันนะคะ เดี๋ยวจะขับเลนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร ประมาณ สอง โลแหละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันนะคะ เราจะไปที่ถนนชื่อว่าศรีสันเพชรนะคะ เส้นนี้ต้องบอกว่าโหดนะสำหรับมือใหม่ เพราะมันเลี้ยวไปเลี้ยวมา มันไม่ได้ขับ คือเส้นที่ง่ายกว่านี้ก็มีแต่เราไม่ไปนะคะ ตรงนี้เห็นไหมมันเป็นเลนกั้นให้เราอยู่แล้ว เราก็แนบขวาไปได้เลย ไม่ต้องสนใจด้านซ้าย แต่ถ้าเราต้องข้ามเส้นออกไปต้องสนใจเขาด้วยนะคะ ตรงนี้เรายังไม่เลี้ยวนะ ยังคงตรงไป ดูลูกศรตรงพื้นค่ะ เลนนี้ให้ตรงไปหรือให้เลี้ยวค่ะ
อ่าอ่าอัน
อ่าอ่า
ให้ตรงไป
อ่า แสดงว่าเรารอเลนนี้เพื่อจะตรงไป ไปได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค แล้วตกลงเลนนี้ให้ตรงไปหรือให้เลี้ยวคะ
เลนนี้ตรงไป
โอเค ถามย้ำให้รู้สึกว่าหลอน แล้วถ้าคันอื่นจะเลี้ยว แล้วขับเลนนี้เขาเลี้ยวขวาได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วเขาหลบกันมาทำไมคะ ระวังคันนี้ด้วยนะ เพราะหน้าเขาถึงก่อนต้องให้เขาไปก่อนค่ะ อืม แล้วก็มองตรงนะ ไม่เลี้ยวตามพวกเขานะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ ค่อยๆไป แล้วมองไกลไปข้างหน้านะคะ ขณะมีเหตุฉุกเฉินเห็นไหม เขายังไม่สนใจเลย มองตรงค่ะ เราไม่ต้องเลี้ยวเขานะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อืม ไม่ได้โกรธรถบรรทุกที่ไม่ดูแลรถแล้วมาเสียขวางทาง แต่โกรธคันอื่นทำไมไม่รีบเสี่ยงตายไปข้างหน้าล่ะ ฉันขี้เกียจรอ
ใช่ ค่ะ
ข้างหน้าเป็นแยกที่มีไฟแดงไหมคะ
มีค่ะ
โอเค เรายังคงตรงไปนะคะ ดังนั้นมาลุ้นกันค่ะ กลัวแหละ ไปค่ะ เราเป็นม้านางเลิ้ง กดคันเร่งแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะ เออ เห็นไหมมีไฟเหลืองกระพริบนะคะ ก็คือที่รถยูเทิร์นออกมาได้เมื่อกี้แหละ
เราจะเข้าทางนั้น ใช่ไหม
เดี๋ยวขอไปซ้ายหนึ่งเลนค่ะ
ไปค่ะ
ถ้าไปไม่ได้มองตรงนะคะ แล้วก็ระวังรถยูเทิร์นตัดหน้าเราด้วยนะ ดูอีกทีถ้ายังไปไม่ได้มองตรงนะคะ ดูให้มั่นใจจริงๆ
ไปได้
อันนี้มันยังตรงไปได้ค่ะเลนนี้อ่าแต่ขอแค่เปลี่ยนเลนซ้ายแค่นั้นเองอ่ะหลังคันนี้เราไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเบี่ยงแล้วมองตามเขาเลยค่ะ ทิ้งข้างหลังไปเลยค่ะ ถ้ายังไม่ทิ้งข้างหลังจะกลายเป็นห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ คราวนี้ได้เลนก็ปิดไฟเลี้ยวนะคะ ข้างหน้าก็ยังเป็นแยกที่มีสัญญาณไฟ แต่แยกหน้าเราต้องการเลี้ยวขวากัน มาดูค่ะว่าเลนเนี้ยบังคับซ้ายหรือเปล่า ถ้าบังคับซ้ายนี่แสดงว่าโดนหลอกนะคะ
อืม
นักเรียนบอกฉันจ่ายมาสองสามพันนี่ เธอหลอกฉันแสบสมองขนาดนี้เลยเหรอ ต้องคุ้มราคานะ
คุ้มทุก
อย่าไปมองเขาว่ามองตรงไว้ แต่นี่พอเขามาใกล้อะค่ะ เราไม่ได้เบาคันเร่งเลยแถวนี้เห็นไหม เป็นหน้ามหาลัย มีทางม้าลาย เราได้ชะลอความเร็วมาบ้างไหมคะ
ไม่เลย
ตั้งแต่ธรรมศาสตร์แล้วก็ครู เลนนี้เลี้ยวได้ไหมคะ
เลนนี้เลี้ยวเลี้ยวไม่ได้
เลี้ยวขวานะ อ่า เปลี่ยนเลนได้ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้
เขาแยกไปยัง
ได้ค่ะ
เออ แล้วมองเสื้อเขียวข้างหน้าไว้ค่ะ เห็นไหมคะ เตรียมเลนมาผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
อืม
ห้ามเลยเส้นแนวหยุดนะคะ แล้วเราจอดทับทางม้าลายได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเค สอบมาแล้วเนี่ยใบขับขี่นะคะ เองเนี่ยคุณลุงไม่ต้องรอ
อืม
เจ็ดสิบปีไม่มีคิวนะคะ
First priority ค่ะ
Yes โอเคค่ะ เราดูนะคะ ใช้คันเร่งไปเรื่อยๆ แล้วมองตรงมองขวาพวงมาลัยค่อยๆใช้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ อ่ะ กลับมาซ้ายอีกนิดนึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเบียดเขา มีกี่เลนคะข้างหน้า
สองเลน
อยู่เลนซ้ายค่ะ มองว่าใครอยู่เลนซ้ายแล้วดึงรถเราให้ตรงกับเขาไว้ค่ะ เออ ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนนะ เราออกทางออกที่หนึ่งค่ะ ข้างหน้า ตอนนี้ในคิดในใจฉันทำอะไรที่นี่วะ มาดูค่ะที่เขาบอกขับออกต่างจังหวัดสบายหน่อย แต่ในต่างจังหวัดเนี้ยคนกรุงเทพซะส่วนใหญ่นะคะ ดูรถในวงเวียนด้วยนะคะ ถึงแม้เราจะออกซ้ายก็ตาม
เราออกทางนี้
อ่า แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวแจ้งไว้นะคะ เราก็มองยาวๆค่ะ เออ แล้วมองตามคันสีแดงนี่แหละค่ะ เออ มองตามแดงไว้ ดึงรถเราให้ตรงกับป้ายทะเบียนแดงไว้ค่ะ ตอนนี้รถจะสวนเลนกันแล้วนะ ไม่เหมือนที่เราขับเป็นทางวันเวย์มา ระวังรถจอดด้วยนะคะ เห็นไหมเขายังล้ำเลนเราอยู่ไหมคะ ชะลอไว้นะคะ
ลำค่ะ
เขากำลังหาที่จอดอยู่แต่ที่จอดมันไม่มีนะคะ ให้ล้อเขาพ้นไปก่อนนะคะ แล้วมองตรงเบี่ยงไปนิดเดียวพอ แล้วมองไปข้างหน้า เนี่ยใช่ที่ที่คุณจะมาเลียดไหมคะ แล้วโรงเรียนฉันข้ามเลนมา มีไฟเลี้ยวบอกใครไหม เจอคนชั่ว ก็งงตามไปด้วย เดี๋ยวแยกข้างหน้านะคะ ถ้าเลี้ยวขวามันก็จะง่ายไป ข้างหน้าเป็นสี่แยกวัดใจนะคะ ไฟแดงไม่ทำงานเลยเห็นไหม
ค่ะ
ตรงไปค่ะ ดูดีๆนะคะ ตรงนี้ควรจะยังพูดกับคนข้างหลังเลยตอนที่มาเที่ยวว่าตรงเนี้ยใครเลี้ยวอันตรายมาก ไม่ว่าจะตรงไปหรือมาจากทางด้านนู้นนะคะ เนี่ยต้องค่อยๆดูเหมือนคันขาวอะค่ะ เราลอดล็อกนี้ไปได้ ล็อกนู้นก็ใช่ว่าจะรอดนะ ถนนมันเป็นคู่ขนานข้างคลองอะค่ะ ไฟฉุกเฉินไม่ต้องไปเปิดเหมือนเขานะ ดูขวาดูซ้ายนะคะ ค่อยๆไป ไม่ต้องกลัวใครบีบแตร เออ แล้วก็
อุ๊ยแคบเกิน
อย่าเบรกไว้นะคะ ชะลอไว้เออ แล้วให้ไอตัวเล็กนั่นออกมาก่อนค่ะช่องมันไปไม่ได้อย่าทำลายโบราณสถานนะคะ ให้เจ้าถิ่นไปก่อนแล้วมองไปไกลข้างหน้านะคะอย่าไปมองขอบนี้นะ โอเคค่ะแล้วมองยาวค่ะมองไกลไปข้างหน้าเลยค่ะทิ้งข้างๆไปเลยมองไกลเลนซ้ายที่เราจะเข้าไปค่ะจริงๆเลี้ยวขวาเมื่อกี้ก็ได้แต่มันไม่ได้ทักษะนะคะคุณผู้เรียน เห็นไหมโบราณสถานทำให้เราจดจำว่ากว่าเราจะได้เอกราชมา
เพราะฉะนั้นเอาเออ อย่าฝากรอย <laughs> อย่าทำร้าย
<laughs> ถูกต้อง ไปเที่ยวมือยังแตะไม่ได้นี่
เออ